ครับ สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องไทยลาวและพี่น้องในต่างแดนทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ตอนนี้ก็คือป๊อบมาอยู่ที่อำเภอชำนิ จังหวัด Buriram Province ที่สำนักสงฆ์ภูม่านฟ้านั่นเองพี่น้อง จะพาทุกคนไปชมการก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่อลังการนั่นเองพี่น้อง ก็คือกำลังเริ่มสร้าง ถ้าต่อไปมันเสร็จสิ้น มันแล้ว มันจะงามกว่านี้ อันนี้ก็คือเขากำลังสร้าง กำลังเฮ็ด ถ้ามันแล้ว แล้วก็แบบเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือกำลังเฮ็ดอยู่ ป๊อบจะพาทุกคนมาชม ณ ตอนนี้เนาะ มื้อหน้ามีโอกาสตอนมันเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็สิมาใหม่อีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง พาไปชมบรรยากาศกันเลยครับ ไปชมภาพบรรยากาศภูม่านฟ้า อำเภอชำนิ จังหวัด Buriram Province นั่นเองพี่น้อง ไปเบิ่งการก่อสร้างที่แบบสุดยอด แบบว่าต่อยอดศิลปวัฒนธรรมในอดีต ให้มันแบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งใหม่เนาะพี่น้อง ก็คือจะเอาแต่อันเก่า มันก็แบบการฮองรับนักท่องเที่ยวมันบ่พอ ก็เลยแบบต้องมีการสร้างใหม่ แต่ว่าต้องการแกะสลักลวดลาย การก่อสร้างก็ต้องให้แบบมันคล้ายๆกับของเดิมที่เคยมีในจังหวัดนี้เนาะพี่น้อง ก็คือเป็นการต่อยอดการท่องเที่ยวที่แบบมันสุดยอดอะเนาะ อยากให้ประเทศลาวมีแบบนี้เด้เนาะ แบบเขาเจ้าสร้างเฮ็ด แล้วก็แบบบริษัทเอกชนเขาเจ้าเป็นผู้เฮ็ดอะนะ มันก็เป็นการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมของชาติเนาะ เดี๋ยวไปไหว้พระข้างในพี่น้อง มาก็ต้องได้ไหว้เนาะ ปอ งานก่อสร้างอลังการนี่ อลังการงานสร้างเนาะพี่น้อง แบบโอ้โห คนแบบจำนวนเยอะจริงๆนะครับ ที่แบบมาทำเนาะ ใส่รถด้วย ใส่รถ ใส่เครนเนาะ ถ้ามันสำเร็จเสร็จสิ้นมันจะแบบอลังการแล้วแบบสวยงามอะเนาะ ตอนนี้ก็คือกำลังสร้างอยู่ เพราะว่าเขาแกะสลักหินพี่น้อง สุดยอด ฝีมือบ่ธรรมดาเนาะ นั่นหลวงปู่ทวด อันนี้หินหยกเนาะพี่น้อง สาธุ ครับ ก็พี่น้อง ເຖິງຈະແມ່ນສະໄໝໃໝ່ ແຕ່ວ່າແບບການແກະສະຫຼັກອອກມານີ້ກໍແບບເຮັດດ້ວຍໃຈນະ ອອກມາແບບປານີດ ແລ້ວກໍແບບສີມືແບບສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ. อันนี้ก็คือการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ก็คือศาสนาพุทธนั่นเองพี่น้อง ให้คนรุ่นหลังต่อไปได้เรียนรู้ แล้วก็สืบทอดฮีตคองประเพณีอันดีงามของคนอีสานนั่นเองพี่น้อง ให้เรียนรู้บาปบุญคุณโทษเนาะพี่น้อง ก็สุดยอด แม้ว่าจะสร้างยุคใหม่ แต่ว่าแบบการใส่ใจรายละเอียด แล้วก็การแกะสลักลวดลาย การสร้างขึ้นมาเนี่ยแบบ โอ้โห ต้องเป็นคนที่แบบช่างที่ชำนาญในการทำ ในการสร้างนะครับพี่น้อง ต้องเป็นคนที่จบด้านศิลปะโดยเฉพาะนะครับ ว้าว สิงโตใหญ่เบ้อเริ่มเลย อันนี้ก็คือโบสถ์เนาะพี่น้อง หลังคาด้วยหินทั้งนั้นเลยอะ สุดยอด มันจะทนทานแล้วก็นานหลายปีนะ โอ้ ของความใหญ่พี่น้อง ด้านในของโบสถ์ พระฤาษี รูปภาพฝาผนัง มันแบบสุดยอดพี่น้อง เคยเห็นในหนังอินเดียมันก็แบบนั้นอะ ໂອ້ ເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ແບບສຸດຍອດ. ດອກບົວງາມ. ສະບົວ ປູກດອກບົວແລ້ວກໍແບບມີຕາມອ້ອມຮອບໂບດ ມັນຈະງາມ. ชีวิตที่อยากมีอิสรภาพเนาะพี่น้อง ก็คืออยากไปไหนก็ได้ อยากเที่ยวไหนก็ได้อย่างเนี้ยบนโลกเนี้ย แต่ว่าเสียที่ไม่มีตังค์นั่นเองพี่น้อง ไปแค่นี้ก็แบบบุญหัวแล้ว ศิลปะลวดลายในการสร้างวัดวาอาราม ก็จะแบบเอาแบบเดิมนะครับ แบบเดิมที่เคยสร้างมาในสมัยดึกดำบรรพ์ สมัยพระเจ้าวรมันเนาะพี่น้อง ก็คือมันจะมีแบบนี้เนาะ ทางอีสานใต้ แล้วก็ฝั่งลาวก็จะมีตั้งแต่สะหวันนะเขตลงไปถึงจำปาสักเนาะพี่น้อง ก็คือทางใต้ของลาวเนาะ มันจะมีศิลปะแบบนี้คล้ายๆ กันเนาะพี่น้อง ต่อไปมันแบบสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็แบบ โอ้โห รับรองที่นี่จุดเด่นของอำเภอชำนิแน่นอน อันนี้มันมีแต่เดิมแล้ว ที่เขาปรับปรุงก็ปรับปรุงอยู่ข้างเทิงนี่เนาะ ซ่อมแซมตัวเก่าอะ อันนั้นพระธาตุสามพี่น้องเขาว่า เฮ็ดขึ้นมาใหม่แบบให้มันมีหลายๆ เจดีย์ เพื่อจะแบบประดับงามเนาะพี่น้อง เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของอำเภอชำนิ จังหวัด Buriram Province นั่นเอง ผู้ใดมีโอกาสก็มาเที่ยวได้เด้อพี่น้อง เรียนรู้ประวัติศาสตร์ความเป็นมา ป๊าด ถ้ามันแล้วนี่พี่น้อง มันคือสิงามสุดยอดเลยอะ อลังการเลยอะ ขนาดบ่แล้วนะ ส่ำนี้ก็ยังแบบ โอ้โห น่าทึ่งเลย ฝีมือของคนเฮาเนาะ โดยเฉพาะนายช่างคนไทยบ่แพ้ชาติใดในโลก สุดยอด มันเป็นอีหยังวะ สำหรับคลิปนี้มาฮอดนี้ก็สิ้นสุดลงเท่านี้เนาะพี่น้อง จั่งใดก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้บ๊อบต่อไปนำเด้อครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ กราบขอบคุณมากๆ ครับผม สำหรับทุกๆ กำลังใจ ทุกการติดตามจากพี่น้องไทย ลาว แล้วก็พี่น้องในต่างประเทศทุกๆ ท่านด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี มั่งมีร่ำรวยครับ ขอบใจหลายๆ สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปครับผม